ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคมนะ เอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองคู่สุดท้ายนะ คู่ที่เลือกมาคุยเป็นคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดเจอกับอินเตอร์มิลานนะคู่นี้อินเตอร์มิลานทีมเยือนไปต่ออยู่ปอผมให้เลือกต่อไปทางทีมเยือนอินเตอร์มิลานนะแต่ผลออกมาก็เป็นลูกทีมของเซมิเน่นะตราหมีชนะอินเตอร์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะแล้วก็ไปต่อเวลายิงลูกโทษชนะนะทางตราหมีก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปนะอินเตอร์ก็อกหักนะอุตส่าห์ชนะมาในนัดแรกนะแต่นัดที่สองพลาดนะเอาไม่อยู่นะก็แพ้ แอตเลติโกมาดริดไปก็ปล่อยให้แอตเลติโกมาดริดเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายส่วนอีกคู่หนึ่งในรอบสิบหกทีมสุดท้าย นัดสุดท้ายนะก็เป็นดอร์ทมุนด์นะเอาชนะ พี เอส วี ไปอย่างไม่ยากไม่เย็นนะก็เข้ารอบไปสำหรับดอร์ทมุนด์แล้วก็แอตเลติโกมาดริดสองทีมสุดท้ายเนาะรอบแปดทีมก็จะมีใครบ้างล่ะมีอังกฤษสองทีมก็มีแมนซิตี้กับอาร์เซนอลนะทางเยอรมันสองทีมมีบาเยิร์นกับทางดอร์ทมุนด์เมื่อคืนส่วนสเปนนี่เข้าไปสามเลยเรอัลมาดริดแอตมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนานะแล้วก็มีจากทางฝรั่งเศสอีกหนึ่งก็คือทาง ปารีสแซงต์แชร์แมงเนาะส่วนทางอิตาลีศูนย์พันเลยไม่ได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเลยนะก็เดี๋ยวจะจับฉลากพรุ่งนี้นะน่าจะเป็นวันศุกร์เราบ้านเราน่าจะเป็นประมาณหกโมงเย็นแหละเนาะจับพรุ่งนี้เพราะต้องรอทางไอ ยูโรปาลีกที่จะเตะรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองกันวันนี้อีกเนาะก็จับทีเดียวกันเลยระหว่างยูโรปาลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะพรุ่งนี้น่าจะประมาณหกโมงเย็นแหละนะอ่ะมาถึงฟุตบอลของวันนี้บ้างวันนี้ก็เป็นยูโรปาลีกนะวันนี้เลือกคู่นี้มาเป็นขวัญใจมหาชนนะลิเวอร์พูลเจอกับสปาร์ตาปาร์คนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของลิเวอร์พูลแอนฟิลด์นะเตะกันเวลาตีสามเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสปาร์ตาปาร์คเจอกับลิเวอร์พูลเอาจริงๆนะคู่นี้มันขาดไปตั้งแต่นัดแรกแล้วเนาะนัดแรกลิเวอร์พูลบุกไปชนะสี่ประตูต่อหนึ่งนะ แต่ก็ไม่รู้จะเอาคู่ไหนมาคุยนะเพราะจะดูอีกคู่หนึ่งคู่ไบรตันเจอกับโรม่าก็น่าสนใจแต่พอไปดูอ้าวโรม่าชนะไปแล้วนัดแรกสี่ประตูต่อศูนย์ก็ไม่น่าสนใจนะก็ สกอร์มันขาดไปหมดแล้วนะส่วนคู่อื่นทางเลเวอร์เจอคาราบักอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ไหนๆก็ไหนๆเนาะเอาทีมที่เป็นขวัญใจมหาชนมาคุยกันดีกว่านะก็คือลิเวอร์พูลเนาะอ่ะวันนี้ลิเวอร์พูลเล่นในบ้าน สนามแอนฟิลด์นะก็เรียกเป็นอะไร European Night เนาะเป็นเตะที่แอนฟิลด์ในแมตช์กลางคืน วันนี้อุณหภูมิที่เมืองลิเวอร์พูล สิบเอ็ด องศา แล้วก็อาจจะมีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะ มาดู head to head กันหน่อย head to head ของคู่นี้ทาง Forbet เก็บมานี่คือเจอกัน สาม หนเนาะก็เป็นลิเวอร์พูลชนะ สอง หน แล้วก็เสมอ หนึ่ง ครั้ง เออ นัดที่แล้วชนะ ห้าหนึ่ง นะ ไม่ใช่ สี่หนึ่ง นะ เมื่อกี้พูดผิดเนาะลิเวอร์พูลบุกไปชนะ ห้าหนึ่ง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วสำหรับลิเวอร์พูลนะ นัดนี้สบายๆเนาะนัดล่าสุดเจอกันมา บุกไปอัดสปาร์ตาปาร์คไป ห้าหนึ่ง เลยจำได้เลยนัดนั้นผมให้ลองสปาร์ตาปาร์คไปด้วยนะก็โดนลิเวอร์พูลอัดกระจุยกระจาย ห้า ลูกเนาะ Head to Head ก็ยังเป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่านะ เจอกัน สาม ครั้งยังไม่แพ้เลย มาดูฟอร์ม หก แมตช์หลังสุดของทั้ง สอง ทีมกันลิเวอร์พูล หก แมตช์หลังสุดไม่แพ้ใครนะ นัดล่าสุดก็เสมอกับแมนซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ส่งผลให้อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงนะลิเวอร์พูลแต้มเท่าอาร์เซนอลนะ แล้วก็แมนซิตี้แต้มน้อยกว่า หนึ่ง แต้มนั้นนะ อันนี้คือสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกเนาะ ก่อนหน้านั้นก็มาสวยๆหมดเลยนะ คลีนชีตมา สองสาม นัดเนาะสำหรับลิเวอร์พูลเสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามศูนย์ ชนะฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีชนะสปาร์ตาปาร์คเนี่ย ห้า ประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็มีชนะลูตัน สี่หนึ่ง นะ หก แมตช์หลังสุดชนะสี่ แล้วก็เสมอ สอง ไม่แพ้ใคร ส่วนทางสปาร์ตาปาร์คนะ หก แมตช์หลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ตั้งแต่แพ้ลิเวอร์พูลไป ห้าหนึ่ง ก็เป๋เลยนะ ไปเล่นกลับไปเล่นในลีกเนาะ เจอกับวิกตอเรียพิลเซนก็แพ้ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ แต่ต่อให้แพ้ยังไงสปาร์ตาปาร์คก็ยังเป็นจ่าฝูงของลีกเช็กในชั่วโมงนี้อยู่นะ ฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีนะ ช่วงหลังนี่ สี่ แมตช์หลังสุดไม่ชนะใครเลยเนาะ เสมอกับสลาเวียปาร์ค สอง แมตช์ติด แล้วก็มาแพ้ลิเวอร์พูลและนัดล่าสุดไปแพ้วิกตอเรียพิลเซนเยอะเลย สี่ ประตูต่อศูนย์ ฟอร์มลิเวอร์พูลดูดีกว่านะใน หก แมตช์หลังสุด มาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อยลิเวอร์พูลแน่นอนอยู่แล้วเนาะดีเวลาเฝ้ารังนะแอนฟิลด์นะนัดล่าสุดอาจจะได้แค่เสมอกับแมนซิตี้แต่ก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่โอเคแล้วล่ะนะเสมอกับแมนซิตี้เนาะแต่ก่อนหน้านั้นนี่เข้าเบรกชนะมา ห้า นัดรวดนะ ส่วนสปาร์ตาปาร์คทีมเยือนนะเวลาออกไปเยือนฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะหกแมตช์หลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง แพ้นัดหลังนี่คือแพ้เยอะหน่อยนะแพ้วิกตอเรียพิลเซนแต่ก่อนหน้านั้นถือว่าโอเคนะเล่นในลีกเช็คนี่ชนะมา สาม นัดติดนะเวลาออกไปเยือนเนาะก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สองเนาะค่าเฉลี่ยประตูได้เสียของทั้งสองทีมเอาติดโฆษณาเต็มเลยอ่ะไม่เป็นไรเนาะลิเวอร์พูล สี่สิบสี่ เกมยิงไป หนึ่งร้อยสิบ เสีย สี่สิบเอ็ด นะก็ตัวเลขสวยอยู่แล้วนะสำหรับลิเวอร์พูลดูบ่อยเนาะส่วนทางสปาร์ตาปาร์คกี่เกมก็ไม่รู้นะแต่ยิงไป แปดสิบสอง แล้วก็ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียนี่ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะสปาร์ตาปาร์คนี่ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สอง ลูกนะ แล้วก็เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่ง ลูกนิดๆเอง หนึ่งจุดศูนย์แปด นะขนาดโดนไป สองนัดหลังนี่เก้าลูกค่าเฉลี่ยมันแค่ หนึ่งจุดศูนย์แปด เท่านั้นเองก็แสดงว่าเกมรับของสปาร์ตาปาร์คยังไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายนะเพียงแค่สะดุดไปหน่อยนะสองนัดหลังสุดนี่โดนเยอะเนาะโดนลิเวอร์พูลไปห้าแล้วนัดล่าสุดโดนไอ้ทางวิกตอเรียพิลเซนไปอีกสี่อาจจะเก็บตัวสำรองแหละดูทรงแล้วนะเพราะว่า นัดนี้ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วล่ะสำหรับทางสปาร์ตาปาร์คนะก็คงเก็บตัวเต็มที่เนาะเพราะว่าต่อให้แพ้วิกตอเรียพิลเซนก็ยังเป็นจ่าฝูงลีกอยู่นะก็ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียไม่เลวทั้งคู่นะลิเวอร์พูลดูดีกว่านะแต่ว่าทางสปาร์ตาปาร์คไม่แย่เลยเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาเริ่มกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนลิเวอร์พูลนี่จัดได้อีกทีมนึงแล้วมั้งนี่ตัวเจ็บนี่อลิซงเบเกอร์โจเอลมาติปโจต้าเทรนต์เคอร์ติสโจนกาเวนบักอาคันตาร่าโกนาเต้แล้วก็ไบเซติดนะเจ็บทั้งหมดนะลงสนามไม่ได้เลยนะส่วนทางฝั่งทีมเยือนสปาร์ตาปาร์คจะมียาคุปพีเซกนะตัวเดียวลงสนามไม่ได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บนะส่วนพาเวลกากับแอสเกอร์โซเลนเซนนี่ยังไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กัน มาดูฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลก่อน สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะแผนไม่เปลี่ยนแต่ตัวเปลี่ยนเนาะโกเป็นเคเลเฮอร์นะเซนเตอร์แบ็กวันนี้ใช้โจโกเมสยืนคู่กับคอนซ่าทางฝั่งซ้ายเป็นซิมิการ์ดทางฝั่งขวาเป็นแบรดลีย์ตรงกลางสามตัวเป็นแมคคอนเนลเอนโดแล้วก็คลาร์กนะข้างหน้าสามตัวเป็นฮาวิเอเลียตกักโปแล้วก็คูมัสส่วนทางฝั่งทีมเยือนสปาร์ตาปาร์ค สาม สี่ สอง หนึ่งนะโกเป็นวินดาว กองหลังสามตัวเป็นวิทิกคลาชิกแล้วก็พานักนะ คู่กลางเป็นโซบัคเคนกับไคลีเนนทางฝั่งซ้ายเป็นเซเลนี่ทางฝั่งขวาเป็นพรีเซียโดตัวลูกสองตัวใช้ฮาลาซินยืนคู่กับเบอร์มันเซวิกนะข้างหน้าเป็นคุชต้านะนี่คือสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางลิเวอร์พูลต่ออยู่ลูกครึ่งสกอร์สูงต่ำอยู่ที่สามลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper เลือกไปทางทีมเยือนสปาร์ตาปาร์คนะขอเชื่อสปาร์ตาปาร์คอีกทีเนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะนัดแรกที่เล่นกันที่บ้านของสปาร์ตาปาร์ควันนั้นก็ให้เลือกสปาร์ตาปาร์คไปแต่โดนนะวันนั้นวันนี้ขอแก้ตัวอีกทีนะสปาร์ตาปาร์คเนาะลิเวอร์พูลต่อเยอะเหลือเกินนะแล้วก็ตัวผู้เล่นไม่ครบเลยนะตัวผู้เล่นมีแต่เด็กๆทั้งนั้นที่ลงวันนี้นะเจอเก้นคล็อปไม่เสี่ยงเอาตัวจริงลงแน่นอนนะเพราะอย่างที่รู้แมตช์ ที่แล้วอ่ะ ลิเวอร์พูลชนะไปห้าประตูต่อหนึ่งนัดนี้ก็เล่นแค่เสมอ ศูนย์ศูนย์ แพ้ หนึ่งศูนย์ ชนะ หนึ่งศูนย์ อะไรมันก็พอนะมันก็พอเพียงพอแต่ มันก็เพียงพอต่อการเข้ารอบแล้ว คล็อปคงไม่บูมบามให้ลูกทีมเปิดเกมลุกหรือว่าส่งตัวจริงลงมาเท่าไหร่นะกักปงกักโปเอนโดอะไรเนี่ยเผลอๆก็ไม่ได้ลงด้วยนะวันนี้นะเพราะมันจำเป็นต้องพักตัวจริงๆเพราะโปรแกรมลิเวอร์พูลมันถี่เนาะลิเวอร์พูลนี่ลุ้นสี่ถ้วยนะได้คาราบาวไปแล้วเดี๋ยวแมตช์หน้าลิเวอร์พูลโอเคแหละช่วงสุดสัปดาห์อาจจะได้พักนะแต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์หน้ามันก็มีศึกใหญ่กับแมนยูอีกนะที่จะต้องเล่นใน เอฟ เอ คัพไหนก็จะมีพรีเมียร์ลีกรออีกตั้งหลายนัดเนาะจริงๆปกติไอ้แมตช์ ที่จะเล่นไป สัปดาห์นี้ก็ต้องเป็นเมอร์ซี่ไซด์นะแต่ก็เลื่อนไปเนาะทำให้แมตช์ต่อไปของลิเวอร์พูลก็จะเป็นเล่นกับแมนยูใน เอฟ เอ คัพเนาะก็เป็นแมตช์หนักแหละวันนี้โอกาสดีที่จะได้พักนะก็ปล่อยเด็กอะไรลงไปเล่นราคาแพงเกินไปวันนี้ลูกครึ่งนะสปาร์ตาปาร์คนี่ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเนาะพักมาเต็มที่นัดล่าสุดนะที่แพ้วิกตอเรียพิลเซนไปคาดว่าน่าจะใช้ตัวสำรองลงเล่นและนัดนี้ก็มาลุ้นกับลิเวอร์พูลอีกทีนะลิเวอร์พูลส่งเด็กลงมานี่จับพลัดจับผลูก็ไม่แน่นะทางสปาร์ตาปาร์คอาจจะบุกมาชนะได้เลยนะแต่คงไม่ชนะถึงขั้นเข้ารอบหรอกสำหรับสปาร์ตาปาร์คนะแต่อาจจะมาเสมอหรืออาจมาจะชนะเบียดได้นะสำหรับทางสปาร์ตาปาร์คเนาะดีกรีก็ไม่ขี้เหร่เนาะเป็นจ่าฝูงของทางลีกเช็คด้วยนะส่วนลิเวอร์พูลวันนี้เอาเด็กลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนตัวไหนที่เสี่ยงก็ต้องเก็บไว้เด็กบางคนยังต้องเก็บอ่ะอย่างแบดลี่อย่างควอนซ่าเนี่ยมันมีโอกาสได้ใช้อีกหลายนัดแน่นอนนะก็อาจจะเป็นเด็กกว่านั้นลงไปอีกนะสำหรับลิเวอร์พูลวันนี้เล่นแค่เสมอหรือว่าแพ้น้อยนะอาจจะ ยิงแค่ลูกเดียวก็ได้เนาะเอาใจกองเชียร์หน่อยแต่ไม่ถึงขั้นยิงทะลุสองทะลุสามแน่นอนนะวันนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเล่นพอประคองประคองตัวก็พอนะผิดกับสปาร์ตาปาร์คที่มาใส่เต็มที่แน่วันนี้ลูกครึ่งแพงไปนะวันนี้ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านต่ออยู่ลูกครึ่งผมให้เลือกลองไปทางทีมเยือนสปาร์ตาปาร์ค สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้งสามแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ